ต่อไปเราจะมาต่อ กามาวจรโสภณจิต มหคตจิต และโลกุตตรจิตนะคะ ต่อไปนะคะ ตั้งแต่นี้ต่อไปจะเป็นโสภณจิตนะคะ เพราะฉะนั้นพวกโสภณจิตเนี่ยก็จะต้องมีเจตสิกที่เข้าไปประกอบเป็นโสภณ เจตสิก 25 ดวงนะคะ รวมกับอัญญสมาน 13 อีกนะคะ ก็จะเป็น 38 ดวง เรามาดูดวงที่ 1 กับดวงที่ 2 ก่อนนะคะ ในมหากุศลจิต 8 นะคะ มหากุศลจิต 8 เราจะแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายเป็นญาณสัมปยุตตัง ฝั่งขวาเป็นญาณวิปยุตตัง นะคะ เพราะฉะนั้น ในดวงจิตดวงที่ 1 คือโสมนัส สหคตัง ญาณสัมปยุตตัง อสังขาริกังนะคะ แล้วก็ดวงที่ 2 คือ โสมนัสสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง แล้วก็สสังขาริกังเนี่ย มีเจตสิกประกอบ 38 ดวงเหมือนกัน ซึ่งประกอบด้วยอัญญสมาน 13 แล้วก็โสภณเจตสิก 25 รวมเป็น 38 ดวง นะคะ ส่วนดวงที่ 3 กับดวงที่ 4 มีเจตสิกประกอบ 37 ดวง ฝั่งขวาชื่อว่าญาณวิปยุตตัง นะคะ ญาณวิปยุตตังก็คือไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยปัญญา เพราะฉะนั้น เจตสิกดวงหนึ่งที่หายไปก็คือ ปัญญาใช่ไหมคะ คือปัญญาที่หายไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เจตสิกที่เข้าประกอบก็จะต้องเป็นอัญญสมาน 13 โสภณะเจตสิก 24 ลบปัญญาออกไป ส่วนดวงที่ 5 กับดวงที่ 6 นะคะ ดวงที่ 5 กับดวงที่ 6 ชื่อมันเป็นอุเบกขา อุเบกขา แต่มันอยู่ฝั่งญาณ สัมปยุต ตัง ญาณสัมปยุตตังนะคะ ชื่อเป็นอุเบกขา ก็คือต้องไม่มี ปิติ ไม่มีปิติ นะคะ เพราะฉะนั้น เจตสิกที่ประกอบตรงนี้ก็จะประกอบด้วยอัญญสมาน 12 ดวง แล้วก็โสภณเจตสิก 25 ดวง รวมเป็น 37 ดวง รวมเป็น 37 ดวง นะคะ ส่วนดวงที่ 7 กับดวงที่ 8 ดวงที่ 7 กับดวงที่ 8 นะคะ ชื่อเป็นอุเบกขา แล้วก็อยู่ฝั่ง นะคะ ญาณวิปยุตตัง นั่นก็คือ ประกอบด้วยอัญญสมานเท่าไหร่คะ 12 ไม่มีปิติ แล้วก็ โสภณเจตสิก 24 รวมเป็น 36 นะคะ อันนี้ลองไล่ดูเอง ต่อไปมหาวิบากจิต8นะคะจะคิดคล้ายๆกับ มหากุศลนั่นแหละนะคะคราวนี้มันก็จะแบ่งออกเป็นฝั่งญาณสัมปยุตกับญาณวิปยุตเหมือนกันแต่มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่ามหาวิบากจิตเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือไม่เอาวิรตีเพราะว่าวิรตีเนี่ยเป็นกุศลชาติ3ตัวนี้ไม่เอามาคิดนะคะแล้วก็มันเป็นปัจจุบันนะคะส่วนอันที่สองก็คือไม่เอาอัปปมัญญาเพราะว่าอัปปมัญญาเนี่ย มันเป็นบัญญัติอารมณ์ไม่ใช่ปรมัตถ์อารมณ์เพราะฉะนั้นลบ5ตัวนี้ออกไปนะคะ5ตัวนี้ออกไปเพราะฉะนั้นเจตสิกที่เข้าไปประกอบนะคะมันก็จะต้องเริ่มต้นด้วยอัญญสมาน13แล้วก็โสภณเจตสิก20รวมเป็น33ดวง เราลองดูดวงที่1กับดวงที่2นะคะลองเดาดูซิว่าต้องเป็นอะไรบ้าง ดวงที่1กับดวงที่2เจตสิกที่ประกอบ33ดวงก็ต้องเป็นอะไรนะคะอัญญสมาน13แล้วก็โสภณเจตสิก20รวมเป็น33ดวง ส่วนดวงที่3กับดวงที่4มันอยู่ฝั่งญาณวิปยุต ใน33ดวงนี้ลบอะไรออก ลบปัญญาออกเหลือ32ดวง ส่วนดวงที่5กับดวงที่6ดวงที่5กับดวงที่6มันเป็นอุเบกขามีปัญญาไหมคะ มีปัญญาเพราะฉะนั้น อันนี้ลบอะไรออกลบปิติออกแต่เอาปัญญาเข้ามาเพราะฉะนั้นกลายเป็นอัญญสมาน12ไม่มีปัญญาเอ้ยโทษทีค่ะไม่มีปิติ โสภณเจตสิก20รวมกันเป็น32ดวงที่7กับดวงที่8เจตสิกที่ประกอบ31ดวง มี ปิติไหมคะไม่มีเพราะเป็น อุเบกขามีปัญญาไหมคะไม่มีเพราะอยู่ฝั่งญาณวิปยุตเพราะฉะนั้นดวงที่7กับดวงที่8 33นี่ลบด้วย ปิติ1ลบด้วยปัญญา1กลายเป็นอัญญสมาน12โสภณเจตสิก19ได้31ดวง ต่อไปมหากริยาจิตนะคะก็คิดคล้ายๆกับมหากุศลกับวิบากนั่นมีเงื่อนไขก็คือว่า ไม่เอาวิรตี3เพราะว่าวิรตีเป็นกุศลชาติเป็นศีลปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้น เจตสิกที่ประกอบได้ก็จะมีอัญญสมาน13แล้วก็โสภณเจตสิก22รวมเป็น35ดวงนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูซิดวงที่1กับดวงที่2เนี่ยเจตสิกที่ประกอบได้35ดวงมีอะไรบ้างคะ อัญญสมาน13โสภณเจตสิก22รวมเป็น35ดวง ดวงที่3กับดวงที่4อยู่ฝั่งวิปยุตตังเพราะฉะนั้นจาก35ดวงนี้ลบอะไรออก ลบปัญญาออกนะคะ เหลือ34ดวงเหลือ34ดวง ส่วนดวงที่5กับดวงที่6ดวงที่5กับดวงที่6เป็นอุเบกขามีปัญญาไหมคะมีเพราะอยู่ฝั่งญาณสัมปยุตตังเพราะฉะนั้นตรงนี้ลบอะไรออกคะลบปิติออกกลายเป็นอัญญสมาน12โสภณเจตสิก22รวมเป็น34ดวง ส่วนดวงที่7กับดวงที่8เป็นอุเบกขาแล้วก็ญาณวิปยุตเหมือนกันเพราะฉะนั้นอุเบกขาก็คือลบอะไรออกคะ ลบปิติออกแล้วก็ ลบปัญญาออกเพราะฉะนั้นดวงที่7กับดวงที่8ก็จะมีอัญญสมาน12โสภณะ เจตสิก20รวมเป็น33ดวง ต่อไปรูปาวจรจิตนะคะรูปาวจรจิต15รูปาวจรจิต15เนี่ย วิรตีไม่เข้าประกอบในมหคตจิตนะคะเพราะว่ามันเป็นศีลปัจจุบัน นะคะเพราะฉะนั้นเอาวิรตีออกไป3ตัว3ตัว นะคะเจตสิกที่เข้าประกอบในรูปาวจรจิต15ก็จะมีอัญญสมานจิต13เจตสิก13แล้วก็โสภณเจตสิก22รวมเป็น35ดวง35ดวงเพราะฉะนั้นเรามาดูปฐมฌานจิต3นะคะปฐมฌานจิต3คือแถวแรกเนี่ยมีเจตสิกประกอบได้35ดวงก็คือมีอัญญสมาน13แล้วก็โสภณเจตสิก22รวมเป็น35ดวง ส่วน ทุติยฌานจิตคือแถวที่2นะคะแถวที่2มีเจตสิกประกอบได้34ดวงก็คือเอาวิตกออกไป1ตัวนะคะ ส่วนตติยฌานคือแถวที่3นะคะมีเจตสิกประกอบได้33ดวงเอาวิจารออกไปอีก1ตัว ส่วนจตุตถฌานนะคะจตุตถฌานคือแถวที่4นะคะมีเจตสิกประกอบได้32ดวงคือเอาปิติออกไปอีก1ตัว ส่วนปัญจมฌานแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายแถวที่5มีเจตสิกประกอบได้30ดวงตรงนี้เอาอัปปมัญญาออกไปเลยเพราะว่า ไม่ต้องการแล้วนะคะ ไม่ต้องการอัปปมัญญาแล้วสามารถมีอภิญญาแล้วก็เลยไม่ต้องการอัปปมัญญาแล้ว ส่วนอรูปาวจรจิตนะคะก็จะเหมือนกับปัญจมฌานจิตเจตสิกที่เข้าประกอบก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีวิรตีกับอัปปมัญญา นะคะ แล้วนะคะ ตัวที่ไม่มีอีกก็คือจะต้องเป็นไม่มีวิตกวิจารแล้วก็ปิติ นะคะเพราะว่ามันจะเป็นฌานที่ต่อจากปัญจมฌานจิต เพราะฉะนั้นอรูปาวจรจิตจะมีเจตสิกที่ประกอบได้30ดวงก็คือมีอัญญสมาน10ดวงไม่เอาวิตกวิจารแล้วก็ปิติแล้วโสภณเจตสิก20ดวงลบวิรตี3กับอปปัญญา2กลายเป็น30นะคะ ต่อไปโลกุตตรจิตนะคะ8หรือ40เนี่ย ก็มีข้อแม้ว่าอัปปมัญญานะคะไม่ประกอบใน โลกุตตรจิตเพราะว่า มันเป็นบัญญัติอารมณ์มันไม่ใช่ปรมัตถ์อารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัดอัปปมัญญา2ออกไป เพราะฉะนั้นเจตสิกที่เข้าไปประกอบก็จะมีอัญญสมานเจตสิก13แล้วก็โสภณะ เจตสิก 23 เป็น 36 ดวง นะคะเราลองมาดูแถวที่ 1 ปฐมฌานจิต 8 เจตสิกที่เข้าประกอบได้ 36 ดวงก็คือเนี่ยแหละค่ะอัญญสมานเจตสิก 13 แล้วก็โสภณเจตสิก 23 รวมเป็น 36 ดวง ส่วนทุติยฌานจิตนะคะเจตสิกประกอบได้ 35 ดวงก็คือลบวิตกออกไป 1 ดวง นะคะเป็น 35 ส่วนตติยฌานจิตนะคะเจตสิกที่เข้าไปประกอบคือ 34 ดวงก็คือลบวิจารออกไป 1 ดวงก็เป็น 34 ดวง ส่วนแถวที่ 4 จตุตถฌานจิตนะคะ ตรงนี้เจตสิกที่เข้าไปประกอบก็จะลบปิติออกไปอีก 1 ดวงกลายเป็น 33 ดวง ส่วนปัญจมฌานจิตนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะก็จะมีเจตสิกที่เข้าประกอบ33 ดวงก็คือ อัญญสมาน 10 แล้วก็โสภณเจตสิก 23 กลายเป็น 33 ดวง